ตู้หิ้วฟักคือส่วนมีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่
ใช่ค่ะ มันเป็นหมูสับบดแล้วก็มีกุ้ยช่ายหลักๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อปลาค่ะ ปลากายหรือปลาอินทรีก็ได้ค่ะ ที่เอามาทำแล้วขนาดของเต้าหู้มันจะเป็นขนาดใหญ่ ซึ่งจะไม่มีจังหวัดอื่นที่จะทำเต้าหู้ใหญ่ขนาดนี้ มันก็เลยเรียกว่าเต้าหู้ป๊อกค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนจีนจีนอะไรครับไม่ทราบ
อันนี้จีนกวางไสค่ะ
จีนกวางใสนะพี่นะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารหลักที่ยืนยืนของร้านเรานะตอนนี้
signature เลย
ใช่ค่ะอ่าฮะ
โอ้โหเต็มเลย
ก็จะเป็นสูตรของหมูดำกงสีเป็นสูตรเฉพาะของเราเองเลยค่ะ ของของแม่ทำอะไรเงี้ยค่ะ สูตรของแม่เองเลยที่คิดค้นขึ้นมาแล้วแบบ ลูกๆชอบกันก็เลยอยากจะเอาเอาออกมาขายเอามา แล้วก็ลูกชิ้นแคะ
ครับผมลูกชิ้นแคะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นแคะค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่ลูกชิ้นแคะ
เป็นหมูบดค่ะ ผสมปลาเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะต้มใส่กับแกงจืดก็ได้ หรือว่าจะลวกจิ้มทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็อร่อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเคาหยก ซึ่งในภัตตาคารจะมีแต่ว่าเรานำมาขายเพื่อให้คนที่
อืม
ไม่อ่าแบบมีกำลังซื้อที่น้อยคือไม่ต้องขึ้นไปภัตตาคารที่จะสั่งจานใหญ่มาทานเลยค่ะ
อืม
เราแบ่งขายเป็นหกสิบสำหรับหนึ่งคนทานสองคนทานร้อยยี่สิบก็สามารถทานเคาหยกได้แล้วอะค่ะ
ครับพี่
ไม่จำเป็นว่าเอาขึ้นภัตตาคารสี่ห้าร้อยบาทถึงจะได้กินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับพี่ครับ
หมูผัดจ้าชอยซึ่งอันนี้
หมูจากจ้าชอยคืออะไรครับพี่
จ้าชอยเป็นหัวผักกาดดองอะค่ะ
อ๋อ
อ่าคือคนที่อื่นอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่คนที่นี่พื้นถิ่นที่นี่ก็จะรู้จักแล้วก็
ครับ
ทำทานก็ไม่ค่อยบ่อยหรอกแต่ว่าคนหาทานยากเหมือนกันนะคะ
ย้ำอีกทีเขาเรียกอะไรนะ
จ้าชอยหมูผัดจ้าชอยค่ะ
จ้าชอย หมูผัดจ้าชอย
แค่ไส้
ครับ
มันเป็นเครื่องเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราจะมาทำเป็นมะระหรือว่าเป็นพริกแทนก็ได้ค่ะ
อืม อื
มันจะมีเป็นมะเขืออีกค่ะ
ม
แต่มะเขือจะต้อง
ครับ
มะเขือยาว
ครับ มีคนเดียวนี่เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร
คะ
เพื่ออะไร
ข้าวราดแกงถ้าอย่างเดียวก็หกสิบค่ะสองอย่างก็ประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบค่ะแล้วแต่ว่าเป็นอะไร หน่อยอะค่ะ
อ๋อนี่มีแกง
ใช่ค่ะ แกงเราบางวันเราจะใส่เป็นเป็นฟัก เป็นซี่โครงหมูฟักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
หรือจะเป็นมันฝรั่ง เอามาแทนฟักก็ได้ เพราะว่าคนพื้นที่ที่นี่เขาก็จะชอบเหมือนกัน แล้วก็จะทานกับเส้นหมี่วุ้น
อ๋อกินเส้นหมูนี่
ใช่ก็เลยเรียกว่าหมี่แกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับเป็นของหลักๆของที่ไหนครับต้นกำเนิด
ที่ก็ อาหารพื้นบ้านเบตงเหมือนกันเลยค่ะอ่าเป็นหมี่แกงเป็นบ้านเบตงอะค่ะ
จะมีอะไรฝากอ่าลูกค้าบ้างครับเมื่อมาเที่ยวเบตง
ก็ถ้ามาเบตงต้องมาชิมอาหารพวกเต้าหู้ยัดไส้มะระยัดไส้ แล้วก็หมูดำกงสีค่ะ ที่ไม่ไม่ไม่ควรพลาดเลย ลองมาทานดูนะคะ ซึ่งหาทานยากจริงๆบอกเลย
ขอชื่อไหนครับพี่
อ่าชื่อยีนค่ะ
ชื่อชื่ออะไรชื่อเองชื่อจริงชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อกันกนิษฐ์ค่ะ
สรุปอะไรครับพี่
พจีธนานันท์ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีนะคะ ยังไงก็ขอเชิญมาชิมกันดูนะคะ ค่ะ